สวัสดีครับวันนี้มาพาทัวร์บ้านกันนะครับ โอ้โห ดูบ้านครับ
อันนี้ครับคลิปที่แล้วที่เราอัด
ก็ใหญ่โตพอสมควร อันนี้ชั้นล่างนะครับ ดูครับ อันนี้พาทัวร์บ้าน หลบไป ผมคุณตังครับ คนใหม่ของเรา ในวันนี้รายการ KMTV ครับ ก็มาดูครับ ปืนนี้ ปืนนี้ ปืนนี้
ปืนนี้ประมาณปืนอะไรด้วยนะครับ ดู 500 S and W ครับ ปืนใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลี
มีสองกระบอกนะครับสองกระบอก
จะมีหลายสีครับ สีเทานะครับกับสีดำ
ตอนนี้เราเหลืออยู่สองกล่องเท่านั้นเอง ใช่ไหมครับสองกล่องสวยๆเลย
ใช่ครับเราไม่ขายปืนแล้วแต่เราจะขายกล่องนะนี่นะครับจะเป็น
แบบ เอ้ยสัตว์เราขายปืน
อ๋อนี่นะ นี่จะเป็นเบบี้คิตตัน อ๋อเรา
นี่ครับขายปืนนะครับ พาทัวร์เสร็จแล้ว
ซื้อสองแถมกล่องหนึ่งครับเอาไว้เก็บนะครับ
ดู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 
คุณตังครับ
ดูดูดู
3,800 ครับ
ดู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 3,800นะครับ ของแท้
คุณตังครับซื้
ย้ำของแท้ไม่ของก๊อปของแท้
อสองกระบอกซื้อสองกระบอกแถม
ไม่ของก๊อปของแท้ไม่ของก๊อปกล่องนี้ของแท้ไม่ของก๊อปนะครับ
นี่ครับนี่คุณตังครับคุณตังครับนี่ครับโห
ย้ำของแท้ไม่ของก๊อป
ครับ
เวลาคุณถือไปนะครับ ไม่ถึงถืองี้ครับนี่เรามีนี่ให้แถมให้ด้วยครับ
ครับ
แถมฟรีนะครับ
ดูครับ
คุณตังดูก่อนแถมฟรีซื้อสองกระบอกแถมกระเป๋าให้นะครับ
อ๋อยินดีขายนะครับ ของแท้ไม่ของก๊อปของแท้ไม่ของก๊อป
เบอร์ค่ะ นี่ครับเบอร์ครับเบอร์
เบอร์ดูอย่าง
นะครับ
0613527517
ครับ ใครดูไม่ทันก็กดย้อนคลิปได้นะครับ
นี่ก็คือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมคือมดเอ็ก
มุดเอ็กจากจังไรแมนครับ
ครับครับ สวัสดีครับผมคือ คนใหม่ของเราในรายการ
คลิปหลังก็ทางนี้ครับ
ว้า
นี่คลิปหลังนะครับ คลิปหลัง
คลิปหลังนะครับ ดูกดย้อนคลิปหลังตรงนี้เลยครับ
นะครับกดเข้าไปในนี้เลยนะ
ฝากกด Subscribe และติดตามคลิปใหม่ตรงนี้นะครับ บ๊ายบาย แฮ่